โคตรมวยสุดพลัง วันนี้ขอเสนอ ซ้ายทะลวงไส้ เขาทรายแกแล็คซี่
ฮุกซ้ายอีกซ้ายที่ท้องทีขวาที ซ้ายที่หน้าอีกทีนึงโอนเอไปแล้วล้ม ยังไม่ล้มตัวนะครับ ทำท่า
เจ้าของตำแหน่งแชมป์สมาคมมวยโลก WBA 19 สมัย ว่ากันว่าทุกครั้งที่เขาขึ้นชก ตามถนนหนทางจะโล่งไม่มีรถวิ่ง จนถึงกับมีการพูดแซวกันว่า เขาทรายเท่านั้นที่จะช่วยแก้ปัญหารถติดในกรุงเทพมหานครได้
ไหวไม่ไหวลำตัวอีกแล้วครับล่างสลับบนปิดข้างล่างต่อยบนกรรมการยุติการชกครับ ไม่ไหว
คอกีฬาบ้านเรานะครับ น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักหรือไม่เคยได้ยินชื่อของซ้ายทะลวงไส้เขาทรายแกแล็คซี่ อดีตนักมวยชาวไทย เจ้าของตำแหน่งสมาคมมวยโลก WBA รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท เขาทรายแกแล็คซี่นะครับ นักชกชาวไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลกด้วยลีลาการชกที่สไตล์เดินหน้าไล่น็อกเอาท์คู่แข่งอย่างต่อเนื่อง ป้องกันแชมป์ไว้ได้ถึง 19 สมัย ด้วยการน็อกคู่ชกถึง 16 ราย แถมครองเข็มขัดแชมป์ยาวนานถึง 7 ปีเต็มด้วยนะครับ สื่อต่างประเทศเนี่ยตั้งฉายาว่า The Thai Tyson หรือไทสันเมืองไทยนั่นเองครับ
I feel nauseous, believe me.
เขาทรายนะครับมีชื่อเต็มๆว่าสุระแสนคำ เกิดเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2502 ครับ สถิติการชกมวยสากลนะครับ ชนะ 47 ครั้ง แพ้ 1 ครั้ง และชนะน็อกมากถึง 41 ครั้ง ยังโหด ยังโหด เขาทรายครองแชมป์ WBA นะครับ รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทตั้งแต่ปี 2527 จนถึงปี 2535 ยาวนานมาก เขาเกิดที่บ้านเฉลียงลับ ตำบลนาป่า อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนเฉลียงลับวิทยา ชั้นมัธยมศึกษานะครับ จากโรงเรียนประสิทธิ์วิทยา และระดับอาชีวศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์
They're just your downers.
เขาทรายนะครับเริ่มหัดชกมวยไทยครั้งแรกกับครูปาการวรศิริเมื่อตอนอายุ 14 ปี โดยใช้ชื่อในวงการว่าดาวเด่นเมืองสีเทพ ตระเวนชกในจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดใกล้เคียงครับ อย่างไรก็ตามด้วยขนาดร่างกายที่เล็กทำให้เขาเนี่ยเป็นรองคู่ชกอยู่เสมอ และไม่สามารถโชว์ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ครับ ต่อมานะครับแชร์แม้นิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์โปรโมเตอร์ชื่อดังนะครับได้มองเห็นแวว และได้ชักชวนให้มาชกที่กรุงเทพในชื่อของเขาทรายวังชมพู ไม่ใช่เขาทรายแกแล็คซี่นะครับตอนนั้น แต่ภายหลังนะครับเปลี่ยนมาใช้ชื่อเขาทรายแกแล็คซี่ที่เป็นค่ายมวยหลักก่อนที่เขาจะเบนเข็มไปชกมวยสากลอาชีพ
Let's go.
เขาทรายแกแล็คซี่เนี่ยนับว่าเป็นนักมวยที่ได้รับความนิยมสูงสุดตลอดกาลในสมัยที่เขายังชกมวยอยู่ครับโดยรับฉายาจากแฟนมวยว่าซ้ายทะลวงไส้ จากหมัดซ้ายที่หนักหน่วงและชกตัดลำตัวที่ยอดเยี่ยมครับ ถึงขนาดที่มีปรากฏการณ์ถนนโล่งในวันที่เจ้าตัวเนี่ยขึ้นชกอยู่ตลอดเวลาครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะรีบกลับบ้านเพื่อไปดูเขาทรายชกครับ นอกจากนี้นะครับยังถือเป็นนักชกคนแรกนะครับที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของประเพณีมอบทอง และมอบรางวัลก่อนการขึ้นชกในบ้านเราอีกด้วย เขาทรายนะครับเริ่มต้นอาชีพ นักมวยสากลในเดือนธันวาคมปี 2523 เขาเนี่ยชนะทั้ง 6 ไฟต์แรกครับทำให้เขามีโอกาสชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ในปี 2524 ครับกับศักดาศักดิ์สุรีแต่ไฟต์นี้เป็นที่น่าเสียดายครับ เขาเนี่ยแพ้คะแนนไปอย่างสูสีครับ และนี่ก็ถือเป็นไฟต์สุดท้ายนะครับที่เขาจะแพ้บนสังเวียน
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no
เขาทรายนะครับชนะการชก 3 ครั้งถัดมา และคว้าแชมป์รุ่นแบนตัมเวทของไทยได้ในปี 1982 ครับ เขาชนะการชกติดต่อกันถึง 15 ครั้งด้วยการน็อกเอาท์และไต่อันดับโลกขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิง ซึ่งตอนนั้นแชมป์เป็นของจิโร่ วาตานาเบะแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBA ในช่วงฤดูร้อนปี 1984 ครับ แต่ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับวาตานาเบะเนี่ยไม่สามารถขึ้นชกป้องกันแชมป์กับเขาทรายได้ WBA เนี่ยจึงสั่งปลดออกและให้เขาทรายชกกับยูเซบิโอ เอสปินันผู้ไม่เคยแพ้ใคร เพื่อชิงแชมป์ที่ว่างในปี 1984 ผลปรากฏว่าเขาทรายนะครับสามารถน็อกเอสปินันได้ในยกที่ 6 ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นการครองแชมป์ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของเขา และเขาเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆครับ แบบพุ่งทะยานลังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ เป็นขวัญใจชาวไทยกับสไตล์การชกที่ดุดัน เดินหน้าเข้าหาคู่ชก บุกใส่คู่ต่อสู้แบบไม่ยั้ง โดยเฉพาะการชกลำตัวด้วยหมัดซ้าย จนได้ฉายาว่าซ้ายทะลวงไส้ ใครโดนเข้าไปเนี่ยมีงอเป็นกุ้งเผาอยุธยาแน่นอนครับผม
And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them
ทุกครั้งที่เขาทรายขึ้นชกนะครับ ผู้คนจะกองกันอยู่ที่หน้าทีวีครับผม เคยมีคนตั้งกระทู้ถามในพันทิปว่าสมัยนั้นที่เขาทรายขึ้นชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก WBA แต่ละครั้งเนี่ยถนนเงียบจริงไหม ผู้คนต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าจริงแท้แน่นอนครับ อย่างในคอมเมนต์ที่กล่าวว่า confirm ว่าจริงครับ ยุคนั้นเนี่ยมีแค่เขาทรายกับคู่กรรมของเวอร์ชันพี่เบิร์ดเท่านั้นที่ทำให้ถนนกรุงเทพมหานครโล่งจริงๆ อีกคอมเมนต์นะครับ จริงแท้แน่นอนครับผมเหยียบปิกอัพ100 กว่า จะรีบไปดูเขาทรายชก โดนทางหลวงเรียก พอพี่แกเดินมา ผมรีบยกมือไหว้แล้วบอกว่าผมจะรีบกลับไปดูเขาทรายครับ พี่ตำรวจบอกว่าเออชกวันนี้นี่หว่า ไปดูซะ เผื่อผมด้วย ผมรีบเปิดแนบเลย ป่านนั้นก็ยังไม่ทัน พี่แกน็อกซะก่อน เป็นต้น ย้อนกลับไปเมื่อปลายปี 2529 นะครับ เขาทรายแกแล็คซี่ ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จเป็นสมัยที่ 4 ด้วยการน็อกผู้ท้าชิงเจ้าถิ่น มีนามว่าคอนเตลัสครับ เขาทรายเนี่ยชนะน็อกไปในยกที่ 5 ที่เกาะกือราเซา นับเป็นชัยชนะอันน่าประทับใจและถือเป็นการขึ้นชกนอกประเทศครั้งแรกของเขาทรายอีกด้วย ซึ่งช่วยตอกย้ำความนิยมของเขาในหมู่แฟนๆชาวไทยทั่วประเทศครับ
อิสราเอลก้มต่ำหลบออกไป เอาซ้ายต่อยซ้ายที่ลำตัว ลงไปนอนแล้วนะครับ อิสราเอลคอนเทลัสลงไปนอนแล้ว โดนที่ลำตัวนะครับ กรรมการนับ 8 9 กรรมการยุติการชกนะครับ อิสราเอลคอนเทลัสไปไม่รอด
ไฟท์ที่ดุเดือดและเป็นตำนานอีกไฟท์หนึ่งของเขาทรายแกแล็คซี่นะครับคือการชกกับแอลลี่ปิคันชาวอินโดนีเซียนะครับไฟท์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2530 ครับที่ประเทศอินโดนีเซีย ขณะเดียวกันนะครับแอลลี่ปิกันเนี่ยได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษของประเทศอินโดนีเซีย เขาเนี่ยกลายเป็นนักมวยอินโดนีเซียคนแรกนะครับที่คว้าแชมป์โลกได้สำเร็จด้วยการคว้าแชมป์สหพันธ์มวยนานาชาติ IBF ในรุ่นน้ำหนักเดียวกับเขาทราย รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ในเวลานั้นนะครับปิกันเนี่ยกำลังครองตำแหน่งแชมป์ IBF เป็นสมัยที่ 2 และเพิ่งป้องกันแชมป์ได้สำเร็จด้วยการเอาชนะน็อกดงชุนลีจากเกาหลีใต้ในยกที่ 10 ที่น่าสังเกตก็คือลีเนี่ยเพิ่งเป็นผู้ท้าชิงคนแรกของเขาทรายไปเมื่อ 3 เดือนก่อนเท่านั้น เหตุการณ์นี้นะครับทำให้การเผชิญหน้าระหว่างพวกเขาเนี่ยกลายเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการตัดสินว่าใครเนี่ยคือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเวลานั้นแอลลี่ปิกันเนี่ยประกาศต่อสาธารณะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งกับเขาทรายแกแล็คซี่ อย่างไรก็ตามนะครับนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ผู้จัดการของเขาและพงษ์ถาวรวิวัฒนาเทรนเนอร์ของเขามั่นใจว่าเขาทรายเนี่ยจะสามารถเอาชนะปีกันได้อย่างง่ายดายซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะครับเขาทรายเนี่ยสามารถเอาชนะน็อกแอลลี่ปิกันไปได้ในยกที่ 7 อย่างสุดมันครับผมเป็นที่สะใจของแฟนๆมวยชาวไทยทั้งประเทศในเวลานั้น และเดิมทีนะครับการต่อสู้ครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการแข่งขันรวมแชมป์ของ WBA และ IBF แต่อย่างไรก็ตามนะครับหลังการแข่งขันเนี่ย IBF กลับปฏิเสธนะครับที่จะรับรองผลการแข่งขันซะอย่างนั้นส่งผลให้ปีกันเนี่ยถูกปลดออกจากตำแหน่งและการแข่งขันครั้งนี้ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการว่าเป็นการแข่งขันชิงแชมป์ WBA เท่านั้นก็คือไม่ได้ IBF มาครับ IBF ไม่ยอมรับ หลังจากนั้นนะครับเขาทรายก็ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงการป้องกันแชมป์ครั้งสุดท้ายของเขาทรายแกแล็คซี่นะครับคือการชกกับอาร์มันโด คาสโตนักชกชาวเม็กซิกันในวันที่ 22 ธันวาคมนะครับปีพุทธศักราช 2534 ที่เวทีมวยชั่วคราวสนามเทพหัสดินกรุงเทพมหานครบ้านเราครับ โดยเขาทรายเนี่ยสามารถเอาชนะคะแนนไปได้อย่างเอกฉันท์สร้างสถิติป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก WBA รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหรือจูเนียร์แบนตัมเวทครั้งที่ 19 ได้สำเร็จและเป็นไฟต์สุดท้ายในอาชีพก่อนที่เขาจะประกาศแขวนนวม
หนีไปไหนไม่ได้แล้วต้องแลกอย่างเดียว เขาทรายเอาแล้วต้นหมัดของเขาทรายล้มลงไปก้นกระแทกเลย เอามาโดนหมัดซ้ายเข้าเต็มเหนียวที่ปลายคางล้มลงให้กรรมการบนเวทีนับ โดนนับคนละทีแล้วอามาโดแทบไม่ไหวเหมือนกัน อ้าวอามาโดสู้ใหม่สู้ใหม่ กรุณาหลีกทางให้ท่านประธาน
ไม่รู้นะครับว่าอีกเมื่อไหร่ถึงจะมีแชมป์โลกชาวไทยที่ยิ่งใหญ่ได้มากเท่านี้อีกครั้งครับ และนี่ก็เป็นความยิ่งใหญ่ของอดีตนักชกแชมป์โลกชาวไทยที่ได้เรียบเรียงให้เพื่อนๆรับชมรับฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบมวยเหมือนกัน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้โคตรมวยสุดพลังขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดูครับล่างสลับบนบนสลับล่างชักจะยุบแล้ว ไหวไม่ไหวลำตัวอีกแล้วครับล่างสลับบนปิดข้างล่างต่อยบนกรรมการยุติการชกครับไม่ไหว